โอ๊ย เบื่อท้องปลอมนี่เต็มทนจริงๆเลย ฮัลโหล ที่รักคะ ฉันมาถึงแล้วนะคะ ฉันรอคุณอยู่ในห้องค่ะ ค่ะ ค่ะที่รัก โอ๊ย นี่แกเป็นใครอะ
ผมเป็น ผู้ช่วยพยาบาลครับ เออ ผมมีคำถามอีกอย่างหนึ่งครับ นี่คืออะไรเหรอครับ
ไม่ใช่เรื่องอะไรของแก
คนป่วยของผมอยู่ไหนนะ มาให้ผมฉีดยาหน่อยแล้ว นี่ นายเป็นใครอะ แล้วเข้ามาที่นี่ได้ไง
อ๋อผมเป็นผู้ช่วยพยาบาลครับ
ผู้ช่วยพยาบาล มาใหม่เหรอ ฉันขอดูบัตรประจำตัวของนายหน่อยสิ
อ๋อ ผมน่าจะลืมไว้อะครับ
ลืมเหรอ งั้นนายรีบไปเอาเลยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะส่งชื่อนายร้องเรียน
ครับครับครับเดี๋ยวผมรีบไปเอาครับ
ว่าหลังถ้าไม่ได้รับอนุญาตอย่าเสนอหน้ามาอีกนะ
ที่รัก ใจเย็นๆสิครับ เดี๋ยวจะไม่สวยเอานะ มาเดี๋ยวผมนวดให้ โอ้โห เส้นคุณตึงมากเลยนะ ผมว่า คุณเครียดมากเกินไปแล้วนะที่รัก
เครียดสิคะที่รัก พรุ่งนี้ สามีฉันเขาก็จะกลับมาแล้ว ถ้าเขารู้ว่าฉันแกล้งท้อง ฉันซวยแน่เลย
ถ้าสามีคุณรู้ก็ดีสิครับ ผมไม่อยากให้เขารู้จะตายไป ถ้าเขารู้เนี่ย เราก็จะได้อยู่ด้วยกันแบบที่เราวาดฝันเอาไว้ไงครับ คุณไม่ชอบเหรอ
ที่รักคะ คุณก็รู้ว่าบ้านของบาสอะเขารวยมากขนาดไหน ฉันจะไม่ยอมเสียโอกาสเงินโอกาสทองนี้หรอกนะคะ
แล้วคุณจะทำยังไงอะที่รัก คุณอาจจะโกหกเขาได้นะว่าคุณท้องอะ แต่หลังจาก9 เดือนนั้นแล้วอะคุณจะเอายังไงต่อและที่สำคัญนะคุณจะไปเอาเด็กที่ไหนให้เขาอะ
มันต้องมีวิธีสิคะที่รัก คุณเป็นหมอไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ ไม่ ผมรู้นะคุณหมายความว่ายังไงอะ และผมจะไม่ทำตามที่คุณบอกด้วย คืนผมทำนะอาชีพหมอที่ผมรักได้จบเหตุกันพอดีอะ ผมไม่ทำอะ
ใจเย็นๆก่อนสิคะที่รัก
ที่รักฟังผมนะ ผมไม่ทำ ที่ผ่านมาที่คุณให้ผมปลอมเอกสารเนี่ยมันก็เสี่ยงมากพออยู่แล้ว คุณฟังดีๆนะ ผมไม่ทำ โอ้ที่รัก ไม่เอาสิไม่ร้องนะครับ
พรุ่งนี้ บาสเขาก็จะมา ถ้าเขารู้ว่าฉันแกล้งท้องชีวิตฉันจบแน่ๆเลย
ที่รัก ไม่เอาหน้าไม่ร้องนะครับ ผมสัญญานะ ว่าผมจะไม่ทิ้งคุณไปไหน ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ เราต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะที่รัก
ไม่ร้องนะครับ
ฉันขอบคุณมากจริงนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมยินดี ผมตกลงกับคุณแล้วไงว่าผมจะช่วยคุณ งั้น คุณรอผมแป๊บนะ เดี๋ยวผมมา ไม่ร้องนะครับ
เฮ้ย คุณ นี่คุณต้องเป็นคนยังไงเนี่ยฮะ ถึงได้มาทิ้งแมสที่ใช้แล้วแบบนี้เนี่ย เฮ้ย คุณ ฉันด่าคุณแรงไปเหรอ ขอโทษนะ คุณ ฉันว่าไม่ใช่ละ อาการแบบนี้เนี่ย อกหักมาชัวร์ๆใช่ไหม คุณอกหักมาใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละ ผมโง่มาตั้งนานน่ะ ผมเพิ่งรู้เมื่อกี้เลย ว่าแฟนของผมเขานอกใจอ่ะ แถมยัง โกหกผมว่าเขาท้องอีก
โอ้โหนึกว่าเรื่องอะไร เรื่องแค่นี้เอง คุณไม่เห็นจะต้องเสียใจเลย
ก็ผมยังรักเขาอยู่ไงคุณ ผมยังทำใจไม่ได้อ่ะ
ฉันจะบอกอะไรให้คุณรู้ไว้นะ ผู้หญิงแบบนี้เนี่ย มันไม่สมควรได้รับความรักจากคุณหรอก เชื่อฉันสิ อ๋อ ฉันเข้าใจละ นี่ คุณไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอ
ผมขอหายไปอย่างเงียบๆดีกว่า
เฮ้ย ได้ไงอะคุณ คุณต้องเอาคืนสิ ผู้หญิงที่มันหักหลังคุณทรยศคุณนะ คุณต้องทำให้มันได้รับบทเรียน เชื่อฉัน อย่าไปยอม
ก็จริงอย่างที่คุณพูดนะ เขาต้องได้รับบทเรียน
ต้อง
ฮัลโหลครับที่รัก คุณเป็นไงบ้างอ่ะ
ฉันสบายดีที่รัก ตอนนี้ฉันอยู่โรงพยาบาลแล้วนะ ฉันกำลังจะคลอด แต่น่าเสียดายที่คุณไม่อยู่ที่นี่ด้วย
จริงเหรอครับ นี่คุณอยู่โรงพยาบาล คุณกำลังจะคลอดแล้วเหรอ ผมขอโทษนะ ที่ผมไม่ได้หยุดดูแลคุณอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะที่รัก ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันแล้ว
ที่รัก ผมจะกลับก่อนเวลา ผมจะรีบไปหาคุณนะ
ที่รัก หมอมาแล้วอะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ
จะมาไม้ไหนวะ
อะไรอะคุณ เออแป๊บนึงนะ มาฉันช่วย
เฮ้ยคุณจะทำอะไรอ่ะ
เออนะคุณแกล้งเป็นคนเปิดไปก่อนแล้วกัน
คุณคะ แผนกเด็กแรกเกิดอยู่ตรงไหนอะคะ
เออ ตรงไปห้องที่2ทางขวามือค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
แต่มันต้องใช้คีย์การ์ดนะคะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณ
คีย์การ์ดได้ไงอะ เขาไปแผนกเด็กแรกเกิด
หรือว่าเขาจะ นั่นเด็กนี่คุณ
อุ้มเด็กออกไปแบบเนี้ยชัดเลย
ที่รักผมมาแล้ว คุณเป็นไงบ้างอ่ะ
ฉันเพิ่งคลอดลูกของเราเสร็จเองค่ะที่รัก ดีใจไหมคะ ที่คุณจะได้เป็นพ่อคนแล้ว
ผมดีใจมากเลยครับ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของผมเลย ผมขอบคุณนะครับที่ทำเพื่อผม
ฉันต้องทำเพื่อคนที่ฉันรักอยู่แล้วล่ะค่ะ
เออ ว่าแต่คุณได้ตั้งชื่อลูกหรือยังครับ
ชื่อเพชรดีไหมคะ เหมาะสมกับฐานะที่บ้านของคุณดี
อ๋อ เพชรเหรอ อืม ก็ดีนะ เออ ว่าแต่ ลูกของเราเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอครับ ผมว่า ชื่อเพชรคงไม่เหมาะหรอกมั้ง
เออ
กี้ คุณบอกผมมาตามตรงนะครับ ว่าเด็กคนนี้ ไม่ใช่ลูกของเรา และคุณไปเอาลูกของใครมา
คุณพูดเรื่องอะไรกันนะคะที่รัก นี่ของลูกของเราจริงๆนะคะ
ผมให้คุณพูดอีกทีครับ
ฉันรู้ค่ะที่รัก ฉันก็พูดความจริงกับคุณอยู่นี่ไงคะ
ตำรวจครับ เชิญครับ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะคะ เพราะทุกคำพูดของคุณจะนำไปประกอบในคดีในชั้นศาล
นี่คุณทำอะไรลงไปเนี่ยคุณรู้ตัวหรือเปล่าฮะ ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นถึงขนาดนี้
คุณตำรวจคะ หมอคนนี้เขารู้เห็นเป็นใจกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนปลอมแปลงเอกสารทั้งหมด นี่เป็นหลักฐานค่ะ
ผมยอมรับครับ ที่ผมทำลงไปเนี่ยเพราะผมรักเธอ ผมไม่คิดว่าเธอจะเป็นได้มากถึงขนาดนี้ ผมเพิ่งมาสังเกตว่าคีย์การ์ดที่ตกอยู่แถวนั้น ผมก็เลยบอก พยาบาลที่แผนกดึก ให้เอาตุ๊กตาไปใส่เตียงให้
แต่ถึงยังไง ฉันก็คงต้องเชิญตัวคุณไปโรงพักด้วยนะคะ
ผมพร้อมครับ ผมพร้อมที่จะรับผิดชอบทุกการกระทำที่ผมได้กระทำลงไป
ค่ะ หมวด นำตัวไป
โอ๊ย
อ่ะ คุณเอาลูกเทพของคุณคืนไป
เป็นไงล่ะ ถ้าคุณจะหายไปแบบเงียบๆอย่างที่คุณบอกอะนะ คุณคงไม่ได้เห็นช็อตเด็ดแบบนี้หรอก
ผมต้องขอบคุณคุณใช่ไหม
แน่นอนสิ
ขอบคุณครับ คุณพยาบาลสุดสวย พอใจยัง
ยัง คุณต้องเลี้ยงข้าวฉันด้วย
ได้เสมอ คุณจะกินอะไรก็แล้วแต่ผมจัดให้
คุณพูดแล้วนะ ฉันจะกินวันละ3 มื้อเลย แล้วก็กินบุฟเฟ่ทุกมื้อเลย ได้ไหม
ได้